ครับบาทเดียว บาทแรกแหกมัน ขึ้นมาปลดอยู่เถียงครับปลาจีน อาดีไส้ สองโลขึ้นครับสองโลกว่าครับ นี่ครับเทียบกับขวดโค้ก ขวดโค้กขวด ลิตรกว่าๆนะครับ โลกว่าแน่นอนครับปลาจีนตัวนี้ โอ้ ยังกินดีครับ <coughs> ลาบเนาะครับปลาจีน หรือเทียดสมดี น้ำมันใกล้สีแห้งแล้วครับ ฮะเบิ่งบาทต่อไปครับบัดนี้